ก็โอเคนะผมก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ก็วันที่เก้ามิถุนายนนะครับผม เอ่อเป็นเวลาตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าไร่ครับยี่สิบไร่หน่อยๆ ยี่สิบสองยี่สิบสามไร่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะกลับไปรับอีกคันนะครับผม เอาไอ้น็อตมาส่งก่อน เพราะว่าอากาศมันจะขมุกขมัวด้วยเจ้าของนาเขาเลยเอาการจริงเขาว่าเขาเกี่ยววันที่สิบครับเขาเลยเอาวันนี้ก่อน กข สี่เก้านะครับผมของคุมเลย ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนื้อผิวกันครับสี่เก้า เดี๋ยวขอตัวไปรับคันเล็กก่อนนะทุกคน วันนี้ก็มาครบครับตะยูนไอ้บีมครบหมด ไอ้ลัว ก็มาถึงที่เรียบร้อยนะครับผมลูกน้องก็กำลังกลางอุ้ม ก็กขสี่เก้านะครับผม ข้าวมันน่าย่ำต่อแล้วเกิน สไตล์เขาครับ สี่เก้า เรียกเป็นอะไรเป็น ดูดิเป็นโหเม็ดเป็นไอ้นั่นน่ะ เม็ดเป็นไอ้โหดูเล็บผมดิ ดำปลื้อเลย เม็ดเป็นไอ้เขาเรียกอะไรก็เป็นชลา ต้นเคียงเอวอะ แล้วผมก็ทำให้ด้วยจะเป็นบ้างไม่รู้ชลา ไปครับผมเดี๋ยวไปลุยกัน ก็น็อตก็ได้ไปอุ้มมึงแล้วนะครับผม ผมก็กำลังจะเต็ม ก็วนหมดทุกคันแล้ว ก็นี่นะครับผมผิวของเขา ครบทุกสีครับ ก็สองอุ้มแล้วไอ้น็อตไปอยู่ล่าง เดี๋ยวก็มาลุ้นมาอันเนี้ยดีสุดแล้วเนี่ยยันเนี้ยอันแรกเนี่ย นอกนั้นอันล่างมันยาเยอะแล้วมันบางครับไม่ค่อยเข้าเม็ดด้วยมันเดนะจังร้อนเลยเข้า หน้าเนี้ยนะ เออเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้เท่าไหร่แต่อันล่างนู้นเขาเกี่ยวไม่หมดนะทุกคน ประมาณสักไร่นึงได้มั้งเว้นไว้ มันเขียวครับคงคงทำให้พร้อมกัน กลุ่มที่สี่นะครับผมทุกคน เด็กปั้นเด็กปั้น ก็คนละอุ้มก็เรียบร้อยครับผมเหลือแค่สองอันล่างแล้วก็อันนี้หน่อย ยี่สิบสองยี่สิบสามไร่ก็ถือว่า หกสิบเจ็ดสิบถังนะครับประมาณนี้ มันข้าวมันเป็นไอ้เม็ดแบบว่าเป็นข้าวขาวก็เรียกเม็ดอะไรไม่รู้ เป็นฝ้ายอ่ะเม็ดมันแตกเป็นฝ้ายเหมือนแป้งมันเยอะจัดอ่ะ แล้วมันไม่ค่อยเข้าเม็ดด้วยนะบอกไม่ถูกครับ แต่ต้นดีมากนะต้นหนามากเลย ก็ต้องรอลุ้นราคากันอีกทีครับว่าจะไปเท่าไหร่ ไอ้หมื่นนะมีอยู่แล้วแต่หมื่นเท่าไหร่ เจ้าของเปลี่ยนใจลองย่ำต่อดูครับ บอกถ้าได้ก็เอาถ้า ถ้ามันขึ้นไม่ดีก็รู้ว่างั้นอ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะผมก็ได้ประมาณคนละคนละครึ่งอุ้มนะทุกคน ก็พี่น้องเขาก็ย่ำต่อนะเขาถามผมว่าเอาไงดีว่างั้นผมก็ลองดูย้ายมัน ได้ก็เอาไม่ได้ก็ปั่นเป็นปุ๋ยไปครับ ที่เขาเอง สุดยอด โซ่ไม่ค่อยดีครับคันนี้ ลองเตี้ยหน่อยเดียวเองอะโซ่สันนะ จะหมด เปลี่ยนให้ใหม่หน่อย ก็คลิปนี้ก็มานี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับผม